ตอนนี้ตรงนี้มีขันทีน้อยอยู่แปดคนที่เรียนรู้เรื่องการต่อสู้มาบ้าง ท่านเอาป้ายช่วยชี้แนะหน่อยจะได้ไหม
พะยะค่ะ
อืม เสี่ยวกุ้ยจือ
ฮะ
จงไปปิดประตู
อ๋ออ๋อ
นี่ก็เพื่อไม่ให้เสียงระหว่างการต่อสู้ดังออกไปให้องครักษ์ข้างนอกตกใจ
อ๋อพะยะค่ะ
อืม
อืมโดนโดนแน่โดนโดน <laughs> โดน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 แน่เลยปิดประตูตีแมว <laughs> เละเละงานนี้เละ
เอาละ ต่อไปก็ถึงตาพวกเจ้าแล้วแสดงฝีมือให้ไต้เท้าอ๋าวชมกันหน่อย
เริ่มได้
<laughs> ไม่เลว <laughs> กำลังเอวยังไม่แกร่งพอพลังอ่อนดังขาดไฟโหม
อืม ถ้าเช่นนั้นล่ะ เชิญไต้เท้าอ๋าวให้คำชี้แนะสักหน่อยเป็นไง
ฝึกต่อไป
ใต้เท้าเอาโปรดชี้แนะด้วย
<laughs>
นี่จุดยุทธศาสตร์เลยเป็นไง นี่นะ ไม่รู้ไปดิ
เสร็จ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 ไหม
อะไรอ่ะเอ้ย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 
ฮ่องเต้ ที่แท้คิดจะสังหารข้าอย่างนั้นเหรอ ฮะ เฮ้ย ข้ายกทัพจับศึกสร้างชาติให้กับตาชิง ให้พวกเจ้าลูกหลานฮ่องเต้ได้เสพสุขบนกองเงินกองทองแต่วันนี้เจ้ากลับคิดจะสังหารข้า ได้ จะให้ข้าตายงั้นก็ตายพร้อมกันเลยสิ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอ๋ออ๋อ เฮ้ยอ๋ออ๋ออ๋อ
เฮ้ย
อ๋อ
เฮ้ย
อ๋อ
เฮ้ย
อ๋อ
คนซื้อ อาจคิดสังหารข้า
อ๋ออ๋ออ๋อ
เฮ้ย นี่ ฟาบาทแล้ว ล็อกล็อกล็อกไว้แล้วล็อกแล้วฟาบาทแล้ว
เฮ้ย อ๋ออ๋อ
เอาเลยฟาบาทแล้ว
อ๋อ
โอ้ยมึนตึ๊บ อ๋ออ๋อ อ๋อ โอ้ย
อ๋อ อ๋อ อ๋อ